สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเก็บขี้ยางกันนะคะ อันนี้เป็นรถเข็นอเนกประสงค์ที่เราทำเองนะคะ
ว้าว
เพื่อที่แบบว่าเอามาเก็บขี้ยางนี่แหละค่ะ รถเข็นอเนกประสงค์คือเราจะเอาไปเข็นอะไรก็ได้นะคะ ถ้าเรามีตัวช่วยที่ดีก็จะทำให้เราง่ายในการเก็บขี้ยางนะคะ ก็จะไม่หนักนะคะในการเข็น เป็นงานที่สบาย <laughs> สบายหรือเปล่า เราจะเอาลงแล้วนะคะ